คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมสวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับผมเช้าวันหยุด อาทิตย์สดใสนะครับผม เมื่อนี้นะครับเนาะแอบจะมีแนวทางให้กับทุกท่านได้ นำไปลงทุนครับในงวดวันที่ 16 กันยายน 2564 นะครับ ครับเมื่อนี้ก็จะมีแนวทางครับจากพ่ออุบลนะครับ เพิ่นก็มาวางแนวทางกับแอด2งวดแล้วนะครับผมแต่ว่าทางช่อง ยังบ่นำเสนอนะครับ เพราะว่านะครับทางช่องเขาก็มีกฎนะครับเนาะต้องเก็บสถิติไว้ก่อนนะครับว่า สูตรแต่ละสูตรแต่ละเซียนนะครับเพิ่นเดินดีบอนะครับถึงจะนำเสนอลงไปนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับในงวดวันที่ 16 กันยายน 2564 นะครับ ว่าสูตร พ่ออุบลนะครับจะเป็นตัวใด มีตัวใดกันแน่นะครับ ว่าส่วนมากของเราจะเป็นสูตรวิ่งนะครับ เป็นเลขวิ่งของพ่ออุบลครับเขาทุกงวดนะครับผม นะครับจากหลังจากแอปที่ ได้เก็บสถิติไว้นะครับของพ่ออุบลนะครับ ครับมื้อนี้ครับวันอาทิตย์นะครับสีแดงสดใสนะครับผม เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับเดี๋ยวแอดจะโทรหาพ่ออุบลกันนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเมื่อวานนี่ฝนแห้งหลายตั้งแต่เช้า
โอ้เมื่อวานกัน
ฮอดเที่ยงมักเลยว่า
ต่างคนต่างโทรหากันพ่อก็โทรหาผมผมก็โทรหาพ่อว่าฝนตกเมื่อวานนี้บ่ได้ยินกันเนาะ
ฝนแห้งหลายว่านี่จนว่าบ่ได้ยินที่ยินแดดมัน ตั้งแต่โมงหนึ่ง
<laughs> ครับ
ฮอดเที่ยงมัก
โอ้ฝนตกคักเลยพ่อ
โอ้ยตกแห้งหลาย
โอ้ตกแห้งนะแต่
น้ำลดที่ลง
ครับผมว่าไปยังนะพ่อมื้อนี้ก็ได้มื้อนี้ก็ทันอยู่
เออ
พ่อให้ไปเราบอกครับสูตรพ่อ
เอาเอา เอาเอาวิ่งเด้อวิ่งวิ่งก่อน
เดี๋ ยวสอบถามก่อนในงวดที่ผ่านมาเนี่ยพ่อที่มาวางน้ำผมไว้นี่ตัวเลขเขาทุกตัวเลยเนาะ
แม่น
ครับพ่อมาวางกับผม2 งวดแล้ว
ตัวที่แน่ๆยี่หลีนั่นก็คือวิ่งนี่บ่ค่อยพลาดดอกวิ่ง
ของพ่อเนี่ยที่แน่ที่สุดนี่คือวิ่งบ่ผ่านมาครับ
ไผมัก วิ่งนี่บ่ค่อยพลาดวิ่งล่างวิ่งบนนี่เพราะว่าแยกล่างแยกบน
โอ้พ่อจะเป็น
คันผู้ใดมั
แยกบนล่าง
กวิ่งมักหนี แม่น
ส่วนมากของพ่อนี่จะเขาวิ่งบ่ครับ
คันไผมักวิ่งนี่วิ่งเลย
ฮะ
ฮะ
จะเขาวิ่งบ่
สายคอ
พ่อเน้นเรียกวิ่งบ่ครับ
เขาวิ่งนี่เขาตลอดเลยวิ่ง
เขาตลอด
ครับ
ของพ่อเนี่ยเป็นสูตรพ่อเฮ็ดสูตรเองบ่ครับสูตรของพ่อเองพ่อคำนวณเองมันบ่ครับ
เฮ็ดเองแบบว่าเลขออกแล้ว นั่งเบิ่งอยู่ในโทรทัศน์ออกแล้วก็เฮ็ดพร้อมเลย
อ๋อ ว่าเลข
บ่ได้ยาก
ออกปุ๊บพ่อก็เฮ็ดได้ปั๊บนั่นบ่
แม่น
ครับพ่อก็นัดผมตั้งแต่วันที่3เนาะเมื่อวานเนี่ยเขาก็โทรหากันอยู่ ก็โทรหา
โอ้ยฝนมันแห้งหลายวันพอโดดได้หลายอย่างว่ามาเบิ่งแล้วโอ้ยบักตายตายว่ะ
<laughs> เออ
ฝนมันแห้งจนบ่ได้ยินที่ยินแดงได้เสียงทั้งกระสีนี่มันดังตาตาอยู่
อืม ครับ บอกไปยังพ่อเอา
เอาเอา
ครับเอาใน
เอาเอา
งวดนี้พ่อมีตัวใดนะครับ
เอาวิ่งล่างนี่หาตัวเดียวเด้อมาเลย
เอาบนกันพ่อวิ่งบนก่อนพ่อมีตัวเลขที่วางมาบ่
วิ่งบนนี่คือ2กับ3นี่มา ว่ามันมาหลักสิบ
วิ่งบน
วิ่งบน
ครับตัวไหนครับพ่อ
2กับ3มาหลักสิบแต่ว่า เล่นไว้เลย2ร่อง3
วิ่งบน2เด่น2รอง 3ครับ
ร่อง 3แมน
ครับแล้ว
ตรงมาตัวหนึ่ง ระหว่าง10หน่วยคิดว่าสิเข้าหลักสิบเที่ยวนี้
ที่ว่ามาหลัก10เนาะ
แมน
ครับ ก็วิ่งละ
ข้างล่างนี่อ้าวข้างล่างวิ่งหาตัวเดียวเด้อเพราะว่ามันได้ หากับ7 7ตัดออกเอาหาตัวเดียว
วิ่งล่าง5ตัวเดียว เน้นที่ 5บนวิ่ง2
แมน วิ่ง2ร่อง3
วิ่ง2รอง3นะครับ
ครับผม
วิ่งบน2รอง3ล่างวิ่ง5ครับพ่อ
วิ่งหาตัวเดียวเลย
บ่มีจับคู่ให้บ่ครับจับคู่บนจับคู่ล่างให้บ่
ครับ อ้าวจับคู่บนเด้อ
จับคู่บนมีจากหางครับพ่อ
นี่อยู่สามหางนี่ละบน
บน3หางเนาะ
เพราะว่า
ครับ
แม่นพวกตัวนั้น เฮ็ดไปแล้วว่ามัน30 03นี่ละแต่ว่าหัน มันบ่คักปานใดตัวนั้นตัวมันที่คักๆนี่เฮ็ดคักแล้วนี่คือ
ครับ
21
จับคู่บนมาครับ
คู่บนนี่21
2 1ครับผม ครับมีตัวใดครับพ่อ
31
3 1ครับ
อ้าวบาทนี่
ตัวใดครับ
สามตัวบนสามตัวบนนี่คือ721
3ตัวบน7 2 3ตัวนี้7 2 1เดี๋ยวพ่อว่า
27
จับคู่บนนี่พ่อให้จับให้ผมจากหางครับจากชุด
จับสองสุดตัวนั้นละ
โอ้จับแค่2ชุดโอ้แน่นอน3ตัวนี่มีไอ้ยังก็7 2 1บอกครับพ่อ
721
บน3ตัวบน3ตัว
721
3ตัวบน3ตัวบน7 2 1โอ้นี่ครับแน่นอนแท้
821
แล้วก็
821
8 2 1ครับ ครับผม
บานี้กันข้างบนไว้นี่1171
ฮะ
กันข้างบนโต๊ะกันมัน
กัน
11
บนเนาะ
แม่นกันบน1171
11 แล้วก็71ครับ ครับ
81
81ครับผม
บานี้กันบนนี่มันสิมีอยู่5 6คู่บานี้32 38คือพ่อเลย
32 38
แม่น
ครับผมล่างมีบ่พ่อ
ล่างนี่อัน เอาสองคู่เหรอเนาะ
ครับผมได้ครับผม ไม่ต้องเอาหลายพ่อ
59กับ85เน้นๆเลย
จับคู่ล่าง
แม่น
จับคู่ล่างตัวไหนก็พ่อตัวไหนครับ
59กับ85
59กับ85
เท่านี้ล่ะเลข
อ๋อครับผมมักต้องอยู่นี่85
ครับบอกพี่น้องคนแน่ขันผู้ใดมักวิ่งนั่นวิ่งเลยวิ่งหาข้างล่าง
มักไปมักวิ่งมักอย่างนี้ก็หาเน้นหาเนาะพ่อมักเน้นมักหาเนาะ
แม่นหาเล่นโลดข้างล่างเล่น
ครับ
โลดขันผู้ใดมักเล่นมักวิ่ง บ่พลาดแท้คือว่า สิบ่พลาดอยู่นะเพราะว่ามันบ่ค่อยพลาดนะปีนึงนี่
พ่อ
เลขวิ่งนี่มันสิหลุดอยู่แค่2งวด
ครับจับคู่บนได้ครับพ่อจับคู่บนของพ่อนะครับจับคู่บนพ่อ มีแค่สองหางพ่อก็เน้นแค่สองหางแค่เดียวครับ นั่นบ่ครับ
นี่ละเน้นโตเน้นหนักๆนั่นคือ
ตัวอะไรครับ
21กับ31
อ๋อเน้นหนักๆก็คือ21กับ31เนาะ
แม่น
ครับผม ล่างก็มีแค่สองหางแค่นี้59กับ85แม่นบ่ครับ
แม่นแม่น
โอเคครับผม มีซ้ำนี่เนาะเอา เน้นๆซ้ำนี่เนาะพ่อ
ครับครับ
สามตัวก็มีสามตัวนี่ก็มี721กับ821พ่อก็เน้นทั้งสองตัวแล้วบ่ครับ
ครับผม แม่น เน้นทั้งสองตัว
อ๋อเน้นทั้งสองตัวแล้วเนาะนะครับผมเอาเน้นทั้งสองตัวครับ721
ครับ คัน ผู้ใดอยากเอามาใส่831 731ก็ใส่โลดเด้อ เพราะว่าสองตัวนี่มันมักพอๆกันนะระหว่าง21กับ31นี่
อ๋อ ก็แสดงว่าบนนี่ หลักสิบนี่ก็เป็น21กับ31หลักร้อยนี่ก็คือเอา7เอา8มาใส่ก็ได้แม่นสิบ่ครับพ่อ
แม่นแม่น
อ๋อนะครับผม มีซ้ำนี่เนาะ นะครับ
บอกเพิ่นในเรื่องพวกเพิ่นมากัน เล่นก็อย่าสิเล่นแฮงหลายคันเจ็บมันเจ็บหนัก
ครับ
คันได้ก็ได้หนักนี่มันก็คือว่านี่ล่ะเพราะว่าเฮาเฮ็ดหยังไปก็ลงทุน
ครับ ครับ
หน่อยนี่มันก็ คันมันเสียมันก็เสียหน่อย
ครับผม
คันได้ก็ได้หน่อยก็เฮาพยายามเบิ่งเพราะว่าคนผู้นี้ผู้มือมันติดหนี้ติดสินหลาย
ครับเอาพ่อ
เลขเป็นความหวังของคนจน
ครับ
บอกเพิ่นแหน่แต่ว่ามั่นใจนี่ก็คือ วิ่งล่างนี่ หา
พ่อ
ข้างบนนี่มั่นใจ
มั่นใจซ้ำไหนครับ เลข
ว่ามันมั่นใจ
แนวทางงวดนี้พ่อ
ฮะ
งวดนี้พ่อมั่นใจ ซ้ำไหนครับที่พ่อวางมาครับตัวเลขแนวทางในงวดวันที่16นะครับผม
มั่นใจไปมั่นใจ 80% ต่ำๆ
โอ้ บ่ฮอดร้อยเลย <laughs> บ่ฮอดร้อยบ่
คันว่าร้อยนี่มันผันคือยังสิโพดไป
อ๋อเอากลางๆเลยก่อนเนาะ
แม่นบาทามันบ่เข้ามาบาทานี่พี่น้องเพิ่นก็คันเพิ่นถือเพิ่นก็ มีความยกย่องคันบ่ถือเพิ่นก็มีความด่านับในใจพวกที่
ครับ ครับผม
หวังหลายน่ะ
ครับ
มันก็ บอกเพิ่นว่าเล่นก็เครื่องกลางๆอย่าไปหวังหลายตั้งแต่
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่พวกเขาจะเอาไก่หบกันในแท้เขาเจ้าก็ยังเห็นเป็นตัวแท้มันก็ยังแล่นออก
ครับผม
อันนี้เลข10ตัวเฮาบ่เห็นเป็นตัวว่ามันสิออกตัวใดกันแท้เพียงตั้งแต่มันลอยหน้าลอยหลังอยู่เลข10ตัวนี่
ครับผม
ลายมันเก่งแต่แท้
ครับผมเอานะครับพ่องวดวันที่16พ่อเนี่ยพ่อก็วางมาเนาะ วิ่งบน 2กับ
ครับครับ
3ล่างวิ่ง5เน้นๆครับหนักไปที่5ล่างเนาะ นะครับ
ครับ
แล้วก็จับคู่ให้บนก็มี2 1กับ3 1เห็นไหมครับ
ครับ
แล้วก็3ตัวบนนะครับ3ตัวบนพ่อก็จับให้7 2 1กับ8 2 1
ครับ
ล่าง มีอยู่2หางก็คือ59กับ85
ครับผม
ครับแล้วก็มีตัวกันพ่อกันไว้ มี11 17 81 31 38ตามนี้ป่ะครับพ่อ
71 71ก็บอกประมาณ17ได้71
อ๋อ71เนาะผมเลยเขียน17ว่าเป็นยังครับเพื่อนกลับเอา
71กับ81นี่เด้ออย่าลืม
<laughs> ครับ ครับผมสุดท้ายนี่พ่อก็ฝากไปถึง
อ้าว เอาเบิ่ง
FC นะครับผมที่ติดตามอยู่นะครับผมฝากไปถึง FC ในเมื่อวันที่16นี้นะครับ
ครับพี่น้องผู้ที่เล่น ก็อย่าสิหวังแห้งหลายเด้อเพราะว่าเลขมันเป็นความหวังของคนจน ทุกคนเล่นให้มีสติบ่ให้เกินตัวเจ้าของบ่ให้เล่นจนเบิดเนื้อเบิดตัว
ครับ
ให้เล่น ตั้งแต่พอประมาณอย่าสิไปหวังหลายหวังหลายบ่ถ้าได้ มันก็ดีอยู่บ่ถ้าเจ็บมันเจ็บหนักให้พี่น้อง คิดเบิ่งเฮ็ดอิหยังก็ได้บ่ว่าใหญ่ทุกคนแล้ว
ครับ
ความหวังของคนจนนี่มันมีเบิด เพราะว่าผู้ใดก็มีตั้งแต่ความอยากปลดหนี้ปลดสินออกเท่านี้ละขอให้พี่น้องชาว FC ทุกๆคน ขอให้โชคดีเด้อวันที่16นี่
ครับผม
บ่มีหยังหลายดอกพ่อกับ
ครับ
มีซ้ำนี่ละ
ครับผม
แบบพวกเป็นแนวทาง
ครับผมก็ขอบคุณพ่อหลายๆนะครับเด้อพ่อเด้อที่ให้แนวทางมื้อนี้ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผม